Every night in my dream I see you.
เพลงน่ากอดซะเหลือเกิน
I feel you.
เอาเลยไปแล้ว ผมพร้อมที่จะ วาดรูปโป๊คุณเลยครับ
ไม่ไม่ธรรมดาที่ไหนอะ
เชิญเชิญเข้าไปนอนครับ
อ่ะได้เลยครับ
แจ็คเหมือนกันนะแต่เป็น <laughs> เอาดิเอาดิ ถอดเอาดิ
อย่ามึง เสร็จหรือยัง กูเมื่อยแล้วเนี่ย เสร็จได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้เคียงเรียบร้อย
โอเค
เป็นไงครับผลงานของ
ว้าว แล้วทำไมมันมีสามสามขา ทำไมมันมีสาม
ก็ของจริงเป็นอย่างนั้นก็ของจริงเป็นอย่างนั้น เฮ้ยอ๋อดูผิดดูผิด
แก
เอ๊ะมุมเมื่อแปลกๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย
Y ด้วยนะครับ
พูดเบาๆก่อนไหม
นั่นน่ะดิ
นั่นเลย
เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรมเข้าท่าริเวอร์เทลนะครับดูบรรยากาศก็คือเนี่ยครับ
อืม
เห็นท่าเรือแล้วก็แม่น้ำนะครับ
วันนี้มาทำอะไรกัน
นั่นน่ะสิฮะ
วันนี้นะครับเรามา
พามาเดทไงเออเมื่อแบบวิวดีขนาดนี้
อ่า
พามาเดทกันเลยเหรอวันนี้คืนนี้ต้องนอนที่นี่ด้วยกันเหรอ
ใครเป็นคนคิดเนี่ยบ้าเราเป็นเล่นคืนนี้มานอนด้วยกันปะเนี่ย คืนนี้มานอนด้วยกันปะเนี่ย
ปกตินอนด้วยกันไหม
มันก็มีนอนบ้างเป็นบางเวลาใช่แล้วแต่เหตุการณ์
ครับผม
อย่างเช่น
ก็ปกติ
แต่ตอนนี้ไม่มีใครปกติเลย
ทำไมคุณถึงแบบพาผมมาเดทที่บรรยากาศแบบนี้เนี่ย
เอ้าก็เพิ่มแบบว่าความบรรยากาศดีๆอยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าเพิ่มอารมณ์ศิลป์ ที่เพราะว่าพามาเพราะว่ามันยังเปิดประเทศไม่ได้ไงเราไม่สามารถไปต่างประเทศได้อะไรเงี้ยก็มาเที่ยวในเมืองไทยเราก่อนถ้าเปิดแล้วอยากไปประเทศไหนครับ
อืม ผมอยากไปประเทศไทย
อุ้ยโอ้โห มาผมสั่งอาหารมาแล้วเรามากินไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่า
ได้เลยจ้ะ
เรามารู้จักกันให้มากอีกนิดนึง
ปกติแล้วคือไปทำงานด้วยกันอะ นอนห้องเดียวกันหรือแยกห้อง
นอนห้องเดียวกันนะ
หยินนอนกลนไหม
กลนะครับกลนะครับ
กลยังไงทำเสียงให้หน่อย
มันจะเป็นแบบไล่แบบ หมูแก้ปัญหาโดยวิธีการแบบไม่อยากทำให้เขาแบบรู้ตัวว่าเขากลแล้วเขาจะ เสียความมั่นใจ ผมก็เลยเดินไป เปิดประตูแล้วก็ ปิดประตูดังปังปังปัง แล้วเขาก็จะตื่น แล้วผมก็กลับมานอนต่อ
มันชั่วจังวะแล้วเขามีอะไรที่แบบว่าเวลานอนด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบอยู่ห้องเดียวกันแล้วแบบ
ไม่มีเขานอนนิ่งมากเหมือนเด็กอ่ะ คือเขาหลับท่าไหนเขาตื่นเช้ามาท่านั้นเลยเอาผ้าห่มเข้ามาคลุมเนี่ย เช้ามาก็จะอยู่แบบเนี้ย
คุณเนี่ยเป็นคนหลับง่ายไหม
ก็ง่ายอยู่นะ
ส่วนใหญ่คุณน่ะฝันเรื่องอะไร
ฝันนี่แทบแทบจะฝันทุกคืนเลยนะเออฝันฝันแบบไปเรื่อยมากอะ ฝันแบบปัญญาอ่อนอะ
แล้วมีผมในฝันบ้างไหม มีผมในฝันบ้างไหม
เฮ้ย ก็มีอยู่บ้างบางครั้งอะไรเงี้ยตื่นมาเปียกทุกทีเลย
เฮ้ย
ฉี่แตกกลัวในฝันแบบไล่ทุบอยู่นั่นอะ ฉี่ทุกคืนเลยเวลาคุณฝันเนี่ยคุณเคยมีผมอยู่ในนั้นบ้างปะ
มันก็มี คนมันเจอกันทุกวันมันก็ต้องเก็บไปฝันอยู่แล้วแหละ
โอ้ยพูดเรื่องฝันจนแบบเยอะแล้วเนี่ยเราไปหาอะไรสนุกสนุกทำบนเตียงกันดีกว่า ช้อนช้อน เดี๋ยวกัดลิ้น
เป็นลมเหรอ
เดี๋ยวกัดลิ้น ทุกคนครับงั้นเราขอเวลาส่วนตัวของเราสองคนเนี่ยสักครู่นะครับ
ครับผม
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าเราทำอะไรบนเตียง
ครับผมปิดกล้อง
โอ้โหเหนียวอยู่นะ
มัน
มีผมติดได้ไงวะ
อุตตา นี่ใครล่ะเนี่ย มาสะบัดก้นแถวนี้อยู่
จะบอกไม่บอกฮะฮะ
ทำอะไรกันอ่ะ
เนี่ย
ผลจากการต่อยกันเมื่อกี้
ผลจากการต่อยกันเมื่อกี้ครับ มาไงวะ
เฮ้ยงั้นเรามาตั้งชื่อดีกว่า
ได้
เอา
เอาเป็นชื่อแบบอินเตอร์นิดนึง
เอาเป็น น้องน้
ต้องกรี๊ดอันนี้ งั้นเอาชื่อนี้ดีกว่า
ำชื่ออะไรดีฮะ
Walter
เฮ้ยขออีกหนึ่งรอบ
Wal Walter
อะไรติดอยู่ในลิ้นหรือเปล่าเดี๋ยว
Wal
อ้าปากเลย
แวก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 
ไม่จะดูว่าอะไรติดอยู่ในลิ้นหรือเปล่า
Walter
เรามาหาอะไรเล่นกันดีกว่า
ได้
wxy ทั้งทีเล่นบ้างเถอะ
มาแข่งกันทุกที
มาซึ่งเกมคืออะไรครับ
เกมก็คือ
แทนแทนแทน
กระดังงู
ว้าว
ต่อยชุบกันก่อนนะคะ
ว่าใครจะได้เป็นคนเริ่ม
ว่าใครจะได้เป็นคนเริ่มนะคะ
ครับผมกติกาก็จะเหมือนเกมบันไดงูเราทอยลูกเต๋าปุ๊บไปตกอยู่ตรงไหนแล้วมันมีโจทย์ให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตาม quest นั้นๆนะครับจนใครที่ไปถึง finish ก่อนคนนั้นก็เป็นผู้ชนะไปครับผม
อืม
อ่ะมาหนึ่งสองสาม
ไอ้ห้าครับ เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นเลย
มันนี่เลยเหรอ
เออ
ลุกนั่งสามที่โดยเอาลาเนตวางไว้บนหัวห้ามทำหล่นทำหล่นกลับไปช่องเดิมสามทีโดยให้ลาเนตไม่หล่น
เออ
ครั้งที่หนึ่ง พลังลมปราณ อุ้ยดังกรอบ
เฮ้ยสุดเปล่า
จบเกมนะพาไปหาหมอเลย
เอาเวแล้ว
เชิญฮะ
สามครับผม มา
หนึ่งสองสาม ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเพลงไก่ย่าง
เป็นจังหวะอะไรดีคะไก่ย่างเวอร์ชันคุณ
เอาเป็นไก่ย่างแบบ อี ดี เอ็ม
อ่ะร้องให้ได้นะ
ไก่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  ไก่ย่างตุ๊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  ยังไม่
ยังอีก
ยังไม่ถูกเผาเลยเนี่ย ตุ๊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 เผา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 ซุ่มจบ หนึ่งสองสาม เฮ้ยบันไดป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โหแม่งจะขึ้นกลางบันได
ถ้าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแล้วหยิ่นกับวอเท่ากับเท่ากับหนึ่งไง
ทำไมอ่ะ
กลายเป็นคนเดียวกันไง
ไก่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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โห อืม อืมไม่อยากได้เลยไม่อยากนึกสภาพเลยว่า อ่ะถือว่าผ่าน หรือว่าคุณจะ หนึ่งสองสาม เผาฝั่งตรงข้ามหนึ่งเรื่อง
มาได้เวลาเผาเรื่องของคุณวรรณรัตน์หนึ่งเรื่องนะครับ
เออมาสิ
ทุกคนเคยรู้ไหมว่า บุคคลผู้นี้นะครับ เคยใส่กางเกงในตัวเดียวกับผมครับ
ก็กางเกงในมันเหมือนกันเลย สีเหมือนกันเลยสีเขียวขี้ม้า
แล้วเอาไปใส่ได้ไงอ่ะ
โอ้ไม่รู้ ก็คือมันแบบมันจะเป็นกองกองรวมกันกางเกงในใช่ไหมที่ซักแล้วอ่ะ
อืม
แล้วเอ๊ะของเราหรือเปล่านะ
แล้วเขาทวงคืนปะ
ถอดมาเลย
ถอดออกมาเดี๋ยวนี้
ถอดออกมา
ผมก็
โอ้โหถ้าถอดก็ไม่เหลืออะไรแล้วระหว่างทำงาน
โอ้โห ทีเด็ดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ให้ให้ฝั่งตรงข้ามหัวล้อทำไม่ได้ถอยหลังสามช่อง ไป โอเคยัง
โอเคได้
โอเคยัง
เกมนี้มันต้องชนะ
โอเคยังอ่ะ มาตาผม
ถ้ามาลงที่ยี่สิบเก้าคือฮานะ
เออ
เออหนึ่งสองสามไปเลย
เน้นฮา อุ้ย
นะสี่ หนึ่งสองสามสี่ เอ้ยคุณโยนไปเลย สา
หนึ่งสองแน่เอากลับมาเนี่ย
มา
อะไรโดนอะไรอ่ะ
มาจุกตัวเองสองจุกจุกแบบนี้เรียกว่าจุกอะไร
จุกกรู
อ่า
นะ
โอ้ยตื่นเต้นเว้ย
อ่ะสิใครจะชนะ
ทำทำทำ
เฮ้ย และวันนี้เราก็ได้ผู้ชนะ เย้
ชนะอีกแล้วครับผม
เทเน็ต
ผมอะครับ เทนเน็ตครับ
เทเน็ต โอเคดึกแล้วง่วง งั้นผมขอส่งคุณเข้านอนก่อนดีกว่า
ได้ครับด้วยบทเพลงไก่ไก่ไก่ย่างถูกเผาอี
ได้ฮะ อี ดี เอ็ม
ดี เอ็ม
นางกายกายทุย
ไงไก่ไก่ไก่
สักที โอ้ยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยผมเปียก คุณหนาวป่ะครับ
หนาวดิ
นี่เลยฮะลูกของเราเนี่ยมี ตัวช่วย
ไอ้ขาไม่เป็นไรนะคือขาหุ่มแล้วแต่ว่าตัวมันมันหนาว
ไม่เป็นไรลูกเรา มี
เฮ้ยคุณทำลูกอย่างนั้นเลย
ผ้าห่ม
โอ้โห
อันดูได้
เฮ้ย
ทำได้ทำได้
ได้
เล่นด้วยหมดเลยเว้ย <laughs> มันต้องขายตรงต้องขายกันแล้ว โหรู้จักหนังหน้าแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยนอนดึกขนาดนี้โซมไหมเนี่ยหาอะไรบำรุงหน่อยดีกว่า
อืม อุ้ยอะไรอะ
ดึกๆขนาดนี้ไม่ว่าจะหนักขนาดไหนนี่เลยครับ Water Sleeping Mask สูตรใหม่ของ Laneige เขา
โอ้โห
ครับ
เฮ้ย ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยมันมันช่วยมันต้องช่วยเยอะมากเลยมันช่วยอะไรอะ
นี่เลยใช้มาสก์ก่อนนอนจะช่วยฟื้นฟูผิว
โอ้โห
ไอผิวที่เสียไปเนี่ยจะกลับมาแบบเปล่งปลั่ง
ว้าว มันจะมีครีมตัวไหนที่มันสามารถทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวนี้เอาอยู่
ผมไม่เชื่อคุณขายเกินไปแล้วคือ
อุ้ย ผมไม่เคยขายเลยจริงๆมันดีแบบซูเปอร์
คือมันจะมีครีมอะไรที่ทำอย่างนั้นได้เหรอ
Laneige Water Sleeping Mask สูตรใหม่คือตัวนี้เนี่ยนะเขาดีกว่าสูตรเก่าตรงที่ทาไปปุ๊บเนี่ยบำรุงได้ลึกกว่าเดิม
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยพรุ่งนี้ตื่นมาคือแบบว่านุ่มกว่าตุดน้อง Water อีก
โอ้โห
ไม่ต้องพูดแล้วทาเลย
ผมไม่เชื่อคุณหรอกอืมมันจะมีครีมที่ไหนที่ทำ
ไม่ต้องพูดแล้ว
มันจะมีครีม โอ้โห มันชุ่มชื้นมากครับคุณโอ้โหผมเหมือน โอ้โหผมเชื่อคุณแล้ว มันไม่ มันมันคือของจริง
มาถึงตาผมแล้วคุณท้ายผมบ้างเด
อ่าได้ มันเข้าไปลึกไงจนเหมือนคุณจมลงไปในน้ำ โอ้โหสุดยอดมากครับ
นี่แต่จริงๆอ่ะแค่ผมนอนกับคุณอ่ะตื่นมามันก็สดใสแล้วนะ
อ๋อเรื่องนี้
แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยใครอยากตื่นมาหน้าสดใสเพราะว่าคุณไม่มีพี่วอไง ดังนั้นคุณเลยต้องใช้ Laneige นะครับสำหรับใครที่อยากหน้าสดใสเนี่ยง่ายๆเลยครับเข้าที่ ไลน์ แอด Laneige Chat and Shop นะครับสั่งซื้อเลยนะครับตัว Water Sleeping Mask สูตรใหม่ ถ้าเกิดซื้อในช่วงนี้เนี่ยรับไปเลยครับ น้อง Water สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Laneige ด้วยนะครับที่ให้พวกเราได้มาเล่นเกมสนุกๆแล้วก็มอบความน่าใสให้เราสองคนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมพบกับ wxy นะครับรายการดีๆคู่ช่อง Rookie Thailand นะครับในวันที่สิบหกทุกวันที่สิบหกนะครับผม
อืม หนึ่งด้วยหนึ่งด้วย
หนึ่งด้วย
ใช่
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับรายการคุณภาพคือดูแล้วแบบว่า ดูเถอะ
เรียกได้ว่าเออไปดูไปดูไม่ไม่พูดเยอะ